ชุดจัดส่งต่างจังหวัดค่ะกับ HONDA XADV ปี สองพันสิบแปด นะคะ อันนี้ค่ะเราจะเดินวงจรไปพร้อมติดตั้งเลย เป็นแบบนี้นี่เหมือนกับที่ติดตั้งที่ร้านละค่ะนี่
ที่ใส่สวิตช์ติดที่ท้ายติดที่หลัง ข้างล่างข้างล่างข้างล่างปลอกแฮนด์นะครับผมปลอกแฮนด์นะแล้วก็ตัวนี้เข้ากับไฟสูงนะครับเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็เรียบร้อยแล้วครับผมก็แค่ง่ายเลยเดี๋ยวทางเราก็จะมีกระดาษแปะไปด้วยนะครับผมฮะ
อ่าฮะ จ้ะ จ้ะ เทส ว่าตรงไหนที่เข้าอะไรอ่ะ
ใช่ครับปิดนะครับเปิดนะครับผมสีขาวนะครับนี่ครับแล้วก็สีเหลืองนะครับผมเปิดสีขาวนะครับแล้วก็สามารถพักไฟสูงได้นะครับเราเตะพักไฟสูงอ่า
อ่า
เอ ดี วี เราทำได้นะครับผมนี่ครับ
ทำได้หมดเลยนะคะนี
นี่พักไฟสูงนะครับเรียบ่ร้อยนะครับกับชุด
ค่ะ
สปอตไลท์ตรงรุ่น XADV นะครับผมฮะพร้อมติดตั้ง
ใช่ค่ะลูกค้าท่านใดสนใจอยู่ต่างจังหวัดค่ะอยากติดตั้งไฟสปอตไลท์เหลือเกินทักแชทเข้ามาค่ะโอนเงินเข้ามาค่ะเราจะเดินระบบไปพร้อมให้ติดตั้งให้แบบนี้เลยใครๆก็ติดตั้งได้ค่ะสวัสดีค่ะ ร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์ค่ะกับ XADV ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะคะวันนี้เข้ารับการติดตั้งหลายรายการพอสมควรค่ะเริ่มต้นไปเลยค่ะกับสินค้าขายดีชั่วโมงนี้เป็นอะไรไปไม่ได้เลยกับชุดไฟสปอตไลท์ตัว โฟร์ in วัน หกสิบ วัตต์จากร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์สามลำแสงในหลอดเดียว คันนี้ตอนแรกลูกค้ากังวลใจว่าเขาเขายังไม่ได้ crash bar พี่ขวัญก็เลยบอกว่าถึงมี crash bar มาทางเราก็ไม่ได้ติดตั้งให้นะคะเราเลือกติดตั้งให้เป็นตำแหน่งนี้ค่ะยึดกับรูน็อตเดิมที่รถเลยแล้วก็เป็นขายึดสเลดอย่างดีแบบนี้เลย
เราเข้าไปดูแสงข้างนอกนะตอนนี้เรามาดูรายละเอียดการเก็บสาย่ไฟก่อนนะครับผมนี่ครับ
อา ใช่ค่ะอันนี้การเก็บงานสายไฟเก็บอย่างดีเลยนะคะซ็อกกงซ็อกเก็ตเนี่ยค่ะ
สายไฟเก็บอย่างดี อ่า นี่ครับ
ละเอียดเลย
เรียงเป็นแถวนะครับผมท่องูท่อผ่าอย่างดีนะครับผมพร้อมกับ
ใช่ค่ะวันนี้ลูกติด
ที่ ที่ชาร์จไฟ
อ่าที่จับโทรศัพท์มือถือใช่
เฮ้ยที่จับโทรศัพท์มีชาร์จในตัวเป็นไทป์เป็น ยู เอส บี สามชาร์จเร็วมีวิธีปิดเปิดนะครับผมสไลด์ออกคู่นะครับทีเดียวจบเลยนะครับผม
ใช่ค่ะ ค่ะ อ่าฮะแล้วก็กอง
และที่สำคัญกล่อง balance ไฟ
นี่
นี่ครับมีตัว
ก็ยังขายอยู่สินค้าขายดีเหมือนกัน
มีจอแสดงสถานะนะครับผมตอนนี้ไฟขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับผม
ค่ะเอาละเดี๋ยวเราไปดูลำแสงกันด้านนอกเลยดีกว่าค่ะปรับไฟว่าลำแสงจะขนาดไหนก็หกสิบวัตต์เนาะ
นะครับผม
เอาละค่ะอันนี้เรามาตั้งไฟด้านนอกนะคะระดับสายตาการใช้งานจริงๆของ XADV คันนี้ไฟสปอตไลท์หกสิบวัตต์นะคะเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันดีกว่าค่ะว่าลำแสงเนี่ยที่ส่องทั้งคันเนี่ยจะเป็นยังไงนี่นะคะ
สีเหลืองดู ดูสีเหลืองเลย
อันนี้ค่ะไฟสีขาวค่ะ
สีขาว
เคลียร์ทางมากๆเลยเห็นไหมค่ะไฟสีเหลืองค่ะ
เดี๋ยวก่อนได้ไหม
ทำไมคะ
รถมา
โอเคได้ค่ะเพราะว่าไฟสีเหลืองเนี่ยมันออกแบบมาเพื่อไว้ใช้ขอทางกลัวเปิดเข้าไปแล้วเนี่ยจะต้องแยงตาเขาเดี๋ยวคนในหมู่บ้านเขาจะร้องเรียนหนู
ใช่ครับ สโลแกนเราว่าอะไร
ใช้ไฟให้มีประโยชน์นะคะแล้วก็เห็นใจเพื่อนร่วมทางนะคะอ่ะ
สีขาวครับ
สีขาวค่ะ
สีเหลืองครับ
สีเหลืองค่ะ
เปิดสีขาวปุ๊บเนี่ยสามารถพักไฟได้ด้วยนะ
ขอทางได้เลยนะคะในช่วง
เปิดสีขาวก่อนเปิดสีขาวเนี่ยพักไฟด้วย
ได้เลยเห็นไหม
ขอทางเปิดไฟสูงได้เลยรถมาปิดปุ๊บก็เป็นไฟต่ำรถไม่มีเปิดไฟสูงก็เป็นไฟเคลียร์ทางเลย
ค่ะ ค่ะจะถามว่าแยงตาไหมมันไม่แยงตานะคะเพราะว่าไฟของหนูเนี่ยมี
แล้วก็
crush off ค่ะแล้วก็เราตั้งในตำแหน่งที่
นี่ครับ คัตออฟตรงเป๊ะเลยไหมดูกรอบดูกรอบกระบะไหมฮะ
เนี่ยค่ะ เห็นไหม ขอบกระบะ
นี่นะครับไปตรงเลยโอเคครับเนียนๆนะ
ตรงมากเอาละค่ะลูกค้าท่านใดสนใจอยากติดตั้งชุดไฟสปอตไลท์แบบนี้ขอให้มาหาขวัญนะคะไม่ไว้ใจได้เลยนะคะติดตั้งไปหลายหลายหลายร้อยคันแล้วนะคะขอให้มั่นใจในร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์ได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ